สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ฟังดูน่ากลัวนิดหนึ่ง แต่ก็น่าจะใกล้ตัวหลาย ๆ คนเลยครับ โรคไข้หูดับ หรือการติดเชื้อ Streptococcus suis นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะครับ ทั้งงานวิจัยบทความรายงานต่างๆ ในไทย วันนี้เราจะมาสกัดแก่นสำคัญกัน
ค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร อันตรายแค่ไหน แล้วมันเกี่ยวกับชีวิตเรายังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับ แล้วไอ้ชื่อไข้หูดับเนี่ยทำไมมันถึงสื่อได้ตรงขนาดนั้น แล้วการกินหมูดิบ หรือแม้แต่บอกว่าการใช้ตะเกียบคู่เดียวคีบหมูกระทะเนี่ย มันเกี่ยวกับความเสี่ยงนี้ยังไงบ้างนะครับ
ประเด็นเรื่องหูดับถาวรเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ชื่อมันทั้งตรงแล้วก็น่ากลัวจริง ๆ แล้วความท้าทายก็คือ เชื้อเนี่ยมันอยู่ในหมูที่ดูแข็งแรงปกติดีได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะทำให้เราอาจจะมองข้ามความเสี่ยงไปง่าย ๆ เลย
น่าสนใจมากครับว่า หมูดูแข็งแรงแต่ก็มีเชื้อได้ แล้วแบบนี้เชื้อ Streptococcus suis ที่ว่าเนี่ยครับ มันมาจากส่วนไหนของหมูเป็นหลักครับ
คือโดยธรรมชาติเลยนะคะ เชื้อตัวนี้มันอาศัยอยู่ในระบบทางเดินหายใจส่วนบนของหมูนะคะ โดยเฉพาะตรงต่อมทอนซิล
ครับครับ
แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ หมูที่แข็งแรงดีไม่ได้แสดงอาการป่วยอะไรเลย ก็เป็นพาหะนำเชื้อได้ค่ะ
โห
นี่คือความท้าทายหลักเลยค่ะ เพราะเราดูจากข้างนอกไม่ออกเลยว่าหมูตัวไหนมีเชื้อบ้าง
เข้าใจเลยครับว่าทำไมควบคุมยาก แล้วคนส่วนใหญ่ติดเชื้อกันมาได้ยังไงครับ ช่องทางไหนเป็นหลัก
หลักๆมี2ทางค่ะ ทางแรกเลยแล้วก็เป็นสาเหตุส่วนใหญ่ในบ้านเราเลยนะคะ ก็คือทางการกินค่ะ
การกิน
ใช่ค่ะ เกิดจากการกินเนื้อหมู เลือดหมูหรือว่าเครื่องในที่มันดิบหรือปรุงแบบสุกๆดิบๆนะคะ เมนูที่แบบว่าฮิตๆกันอย่างลาบดิบ ลูก้อยหมูดิบพวกนี้คือกลุ่มเสี่ยงสูงเลยค่ะ
แล้วอย่างพวกหมูกระทะชาบูจิ้มจุ่มล่ะครับ อันนั้นเราก็กินหมูกันเยอะมากเลย
นั่นแหละค่ะ คือความเสี่ยงยุคใหม่ที่น่ากังวลมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่การกินดิบโดยตรงนะคะ แต่คือการปนเปื้อนข้ามค่ะ
ปนเปื้อนข้ามยังไงครับ
ก็คือถ้าเราใช้ตะเกียบคู่เดียวเนี่ยแหละค่ะ คีบหมูดิบลงไปในหม้อต้ม หรือลงไปย่าง แล้วเผลอแบบว่า เผลอใช้ตะเกียบคู่นั้น คีบอาหารที่สุกแล้วเข้าปากทันที
อ๋อ
เชื้อจากหมูดิบที่มันติดอยู่ปลายตะเกียบนะคะ ก็เข้าสู่ร่างกายเราได้ง่าย ๆ เลย อันตรายไม่แพ้กันเลยค่ะ
โห แค่ตะเกียบคู่เดียวเองนะครับ แสดงว่าเชื้อนี่มันก็ติดง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วอีกทางคือทางการสัมผัสใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ทางที่2คือทางการสัมผัส เชื้อเข้าทางบาดแผล รอยถลอก รอยขีดข่วนตามผิวหนังได้เลยค่ะ
ครับ
พวกกลุ่มอาชีพที่ต้องคลุกคลีกับหมู หรือเนื้อหมูดิบๆ อย่างเกษตรกร คนทำงานในโรงฆ่าสัตว์พ่อค้าแม่ค้าเขียงหมู หรือสัตวแพทย์ อันเนี้ยก็จะมีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไปนะคะ
เมื่อกี้เราพูดถึงความรุนแรงว่าถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย แล้วไอ้ที่มาของชื่อไข้หูดับล่ะครับ มันบอกอะไรเกี่ยวกับอาการของโรคนี้บ้างครับ
คืออาการเริ่มแรกนะคะ มันอาจจะดูคล้ายๆ ไข้หวัดใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ ครับ
คือมีไข้สูงปรี๊ดขึ้นมา หนาวสั่น ปวดหัวแรงๆ ปวดเมื่อยตามตัว แต่จุดที่มันอันตรายจริง ๆ คือตอนที่เชื้อเนี่ยมันลามเข้ากระแสเลือด แล้วก็เข้าระบบประสาทค่ะ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
เชื้อจะทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบค่ะ ผู้ป่วยจะมีอาการปวดหัวรุนแรงมากๆเลย คอแข็ง ซึมลง หรือบางทีอาจจะชักได้ค่ะ
ครับ
และที่ร้ายแรงที่สุดเลยคือภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด หรือที่เรียกว่าเซปซิสนะคะ อันนี้น่ากลัวมากเพราะมันคือภาวะที่ร่างกายเราตอบสนองต่อเชื้อรุนแรงมาก จนทำลายอวัยวะตัวเอง
โอ้
ค่ะ อาจจะนำไปสู่ภาวะช็อก ความดันตก อวัยวะต่างๆ ล้มเหลว แล้วก็เสียชีวิตได้เร็วมากๆเลยค่ะ บางคนอาจจะมีผื่นเป็นจ้ำๆเลือดตามตัวด้วยค่ะ
แล้วอาการหูดับที่เป็นชื่อโรคล่ะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงดับ
อันนี้เป็นภาวะแทรกซ้อนที่แบบว่าจำเพาะแล้วก็น่ากลัวมากของโรคนี้เลยค่ะ คือกลไกมันเกิดจากการอักเสบที่รุนแรงของเยื่อหุ้มสมองที่อยู่ใกล้ๆหูชั้นในนะคะ มันสามารถลามเข้าไปทำลายโครงสร้างในหูชั้นในโดยตรงเลย โดยเฉพาะเซลล์ประสาทรับเสียงค่ะ พอเซลล์พวกนี้ถูกทำลาย
ก็คือไม่ได้ยินอีกเลย
ใช่ค่ะ มันคือการสูญเสียการได้ยินชนิดที่เกิดจากเส้นประสาทหูโดยตรงเลย sensory neural hearing loss เกิดขึ้นแบบเฉียบพลันแล้วก็รุนแรงที่สำคัญคือมันเป็นการทำลายแบบถาวรค่ะ
ถาวรเลย
ถาวรเลยค่ะ เพราะเซลล์ประสาทพวกนี้มันฟื้นฟูไม่ได้ แล้วส่วนใหญ่มักจะเป็นทั้งสองข้างเลยค่ะ คือหูหนวกสนิทไปเลย
โอ้โห
ยังไม่พอนะคะ ระบบควบคุมการทรงตัวในหูชั้นใน ก็มักจะโดนทำลายไปด้วยทำให้เกิดอาการเวียนหัวรุนแรงแบบบ้านหมุนเลยค่ะ แล้วก็เดินเซตามมาด้วยค่ะ
ฟังแล้วน่ากลัวจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เสียชีวิตนะ แต่พิการถาวรได้เลย แล้วสถานการณ์ในบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ยังน่ากังวลอยู่ไหม
ยังเป็นปัญหาที่น่ากังวลต่อเนื่องเลยค่ะ แต่ละปีเนี่ยมีผู้ป่วยหลายร้อยคน เสียชีวิตก็หลายสิบคน อย่างปี 2566 ที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขผู้ป่วยนี่พุ่งสูงถึง 607 ราย เสียชีวิต 34 รายเลยค่ะ
600 กว่าราย
ใช่ค่ะ ซึ่งถือว่าสูงที่สูงในรอบหลายปีเลยค่ะ
โห ทำไมปีนั้นมันถึงพุ่งขนาดนั้นครับ มีปัจจัยอะไรพิเศษหรือว่า
ปัจจัยเสี่ยงหลักๆ ก็ยังคงเป็นการกินหมูดิบหรือปรุงไม่สุกนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานนะคะ
ครับ
กลุ่มที่ป่วยและเสียชีวิตส่วนใหญ่ก็ยังเป็นผู้ชาย วัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ มักจะเจอร่วมกับการดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
อ๋อครับ
นอกจากนี้ค่ะการมีโรคประจำตัวอย่างเบาหวาน โรคตับ โรคไต หรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องอื่นๆเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่ออาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตมากขึ้นไปอีกค่ะ
ครับผม
อันเนี้ยแต่ลักษณะที่เรียกว่าโรคระบาดซ้อนหรือ syndemic นะคะ คือหมายถึงว่าโรคติดเชื้อเนี่ยมันรุนแรงขึ้นไปอีก เมื่อมาเจอกับปัจจัยอื่น อย่างพฤติกรรมการกิน หรือปัญหาสุขภาพเดิมๆของคนไข้เข้ามาเสริมกันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นคำถามสำคัญเลย เราจะป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดได้ยังไงบ้างครับ
หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือปรุงสุกเท่านั้นค่ะ ต้องยึดหลักสุกร้อนสะอาด เนื้อหมู เลือด เครื่องในต้องปรุงให้สุกทั่วถึงจริง
สุกแค่ไหนครับถึงจะเรียกว่าปลอดภัย
ๆ ก็คือต้องใช้ความร้อนอย่างน้อย 70 องศาเซลเซียสนะคะ นานต่อเนื่องอย่างน้อย 10 นาที ต้องดูว่าไม่มีสีชมพูของเนื้อดิบหลงเหลืออยู่เลยค่ะ ต้องสุกทั่วถึงจริง ๆ
ครับครับ 70 องศา 10 นาที แล้วเรื่องการปนเปื้อนข้ามอย่างตะเกียบหมูกระทะที่คุยกันเมื่อกี้ต้องทำยังไงครับ
อันนี้ต้องแยกอุปกรณ์เด็ดขาดเลยค่ะ เขียง มีด แล้วก็โดยเฉพาะตะเกียบนะคะ ต้องมีชุดสำหรับคีบของดิบโดยเฉพาะเลย แยกจากตะเกียบที่เราใช้กิน หรือใช้คีบอาหารสุกแล้ว อันนี้เป็นจุดที่แบบว่าพลาดกันบ่อยมากๆค่ะ
ใช่เลยครับ บางทีก็เผลอๆกันไปเนาะ แล้วเรื่องการเลือกซื้อเนื้อหมูล่ะครับ มีส่วนช่วยได้ไหม
ช่วยได้ค่ะ ควรเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้มาตรฐานนะคะ สังเกตง่ายๆจากตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเค ก็เป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ
ปศุสัตว์โอเค
ใช่ค่ะ ส่วนกลุ่มอาชีพเสี่ยงที่ต้องสัมผัสหมูบ่อยๆ ก็ต้องป้องกันตัวเองเสมอเลย สวมถุงมือ รองเท้าบูท ถ้ามีแผลก็ต้องปิดแผลให้สนิท แล้วก็ล้างมือทำความสะอาดหลังทำงานทุกครั้งค่ะ
ครับผม
แล้วก็ถ้ามองในภาพใหญ่นะคะ การป้องกันที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ มันต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยค่ะ ตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health
One Health.
ใช่ค่ะ คือมองว่าสุขภาพคน สุขภาพสัตว์ แล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันเชื่อมโยงกันหมดเลย ต้องจัดการตั้งแต่มาตรฐานฟาร์มที่ดี GAP โรงฆ่าสัตว์ที่ถูกสุขลักษณะ ไปจนถึงการให้ความรู้แล้วก็การตัดสินใจเลือกของผู้บริโภคเอง ทุกส่วนในห่วงโซ่อาหารสำคัญหมดเลยค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ สรุปก็คือ โรคไข้หูดับนี่มาจากเชื้อในหมู ติดต่อผ่านการกินดิบ การปนเปื้อนข้าม หรือทางบาดแผล อาการรุนแรงมากอาจถึงขั้นหูหนวกถาวร เสียชีวิตได้ การป้องกันที่ดีที่สุดคือปรุงหมูให้สุกเสมอ แล้วก็แยกอุปกรณ์ของดิบของสุกอย่างเด็ดขาดนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ก่อนจะจบ Deep Dive วันนี้ผมมีเรื่องน่าคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับ คือแม้ว่าเราจะรู้ถึงความเสี่ยงของการกินหมูดิบกันมานานมากแล้วนะครับ ข้อมูลก็เยอะแยะไปหมด แต่ทำไมพฤติกรรมนี้ถึงยังคงแบบว่า ฝังรากลึกแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ยากในบางพื้นที่บางวัฒนธรรม อะไรคือปัจจัยทางสังคมหรือความเชื่อที่อยู่เบื้องหลัง ที่ทำให้ความเสี่ยงนี้ยังคงท้าทายพวกเราอยู่เสมอนะครับ ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ